โอเคนะครับผมกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับผม MU7 กันเดิมแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Mine Survival กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะทุกคน ก็กลับมาอีกครั้งสำหรับเกม Mine Survival หลังจากที่แบบไม่ได้เล่นกันนานเนาะสำหรับเกมนี้นะทุกคน คือกลับมาครั้งนี้ผมมีโปรเจกต์ใหม่นะฮะ โปรเจกต์ใหม่ของเราครั้งนี้คือโปรเจกต์เอาพี่หมีไปเล่นโหมดทะเลทรายก็อย่างที่รู้ๆกันเนาะว่าพี่หมีมันชอบฤดูหนาวมันชอบอากาศหนาว แต่ถ้าเราเอาพี่หมีไปเล่นโหมดทะเลทรายคือมันเป็นอากาศร้อน มันจะเป็นยังไง หลังจากที่เราเอาพี่หมีไปเล่นโหมดทะเลทรายคือไม่พอเท่านั้นนะทุกคนโปรเจกต์ของเราคือ เราจะเล่นพี่หมีโหมดทะเลทรายจนกว่าจะถึง500วัน หลังจากที่มันถึง500วัน เราจะคราฟสารสกัดจากกระดูก100ขวด มาใช้ทีเดียว ผมไม่รู้ว่าเครื่องเรามันจะรับไหวหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวผมไม่รู้ว่าเครื่องเราเนี่ยมันจะเอาไหวหรือเปล่า100ขวด คลิปก่อนๆคือเราใช้16ขวดใช่ไหม16ขวดพร้อมกันมันทำให้บ้านเราพัง แล้วก็เครื่องก็เก็บพัง <laughs> คือเครื่องก็เก็บพังแต่ว่าโปรเจกต์เนี้ยคือผมจะเล่น500วัน แล้วก็จะทำการกินสารสกัดจากกระดูก100ขวดนะฮะทุกคน คือที่ผมเอาพี่หมีไปก็เพื่อเอาไปตกปลานั่นแหละโอเค คือเราจะเอาพี่หมีไปนะทุกคน ไม่ได้เล่นพี่หมีนานแล้ว แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่เราจะเอาไปแน่นอนเลยว่าจะต้องเป็นกล้าหาญทารกโครงกระดูกมังกรนะฮะทุกคน เพราะว่ามันเป็นตัวที่เข้ากับพี่หมีที่สุดแล้ว คือเข้าตรงไหนก็เข้าตรงสีขานั่นแหละ <laughs> โอเค ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ก็สเตตัสพี่หมีก็มือเปล่าประมง ก็เอามือเปล่าตกปลานั่นแหละ ที่ผมเอาพี่หมีมาเล่นโปรเจกต์นี้ก็ หาสารสกัดจากกระดูกล้วนๆ <laughs> อันนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่ของผมนะทุกคนก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเกมนี้เนาะเกมนี้มันเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดไปวันๆฟังไม่ผิดเอาชีวิตรอดไปวันๆนั่นแหละ <laughs> โอเค ผมก็จะเอาไอเทมเสริมไปด้วยนะฮะทุกคนแล้วก็จะเล่นเป็นโหมด hard นะฮะโหมด hard ก็โหมดทะเลทรายของเรานั่นเองเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเล่นกันเลยดีกว่า เราจะเอาพี่หมีมาเล่นโหมด hard 500วัน ดูดีว่าเราจะตายกันสักกี่ครั้ง ไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้วนะทุกคนคือผมอาจจะเล่นกากไปหน่อยก็ต้องขออภัยกันด้วยคือห่างหายไปนานมากสำหรับเกมนี้ ก็โหมดนี้ก็ห่างหายไปนานเหมือนกันโหมดนี้คือ ได้เล่นอยู่ครั้งเดียวโหมดเนี้ยเดี๋ยวเราต้องใช้อันนี้ก่อน โอ้โหได้ทานกล่องสีเหลือง โอ้ยได้รองเท้าอันนี้ถือว่าดีถือว่าดี คือชุดเกราะตอนเริ่มเกมคือไม่จำเป็นสำหรับเราแต่ว่ารองเท้านี่จำเป็นจะจับ โอ้โหเดี๋ยวก็ได้ที่ซ่อมมา แต่ว่าข้อดีสำหรับโหมดนี้มันจะมีต้นกระบองเพชรนี่แหละทุกคนหลังจากที่ต้นกระบองเพชรเนี่ยคือความสามารถของต้นกระบองเพชรก็คือ ถ้าเราไปคลิกมันอ่ะเดี๋ยวรอให้ทองมันพังไปก่อน ถ้าเราไปตีมันปุ๊บมันจะเพิ่มหลอดน้ำให้เรานะได้เห็นไหมมันจะเพิ่มหลอดน้ำให้เราได้ด้วยอะไรประมาณนั้นเอ้ยถ่านไม่ทุบแล้ว ขอไปทุบอันนี้ก่อนโอเค ผมจะเอาเหล็กไปด้วยก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวขอทุบต้นไม้ไปก่อน แล้วก็จะคราฟเป็นที่ทุบเหล็กไปก่อนโอ้โหไม่ได้เล่นนานตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนผมอาจจะพูดติดๆขัดๆยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยก็แล้วกันนะ เอ้ยเดี๋ยวเอา pickaxe control มาเลยก็แล้วกันนี่ทุบไปคือพี่หมีมันก็มีข้อดีจงมือเปล่าบะมงข้อเสียของมันก็คือหิวง่ายนะทุกคนมันหิวง่ายมากสำหรับพี่หมีเราต้องหาอาหารให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เท่าที่จะทำได้กระรอกเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกลัวเอ้ยเอานิ่งนิ่งนิ่งทำไมนิ่งทำไมช่วยพี่ตีช่วยพี่ตีเร็วไปโอ้โห เอ๊ะเนี่ยตีเข้าไปหนึ่งดอกเป็นไงล่ะเจ็บไปดิเจ็บไปดิ ไม่รู้มันจะไล่ฆ่าไปถึงไหนกันแล้วเดี๋ยวต้องไปไล่ตามเอาอยู่ไหนอ่ะอุ๊ยตายแล้วอุ๊ยตายแล้วสงสารจังเลยสงสารจังเลยเอาหมูต่อหมูต่อหมูต่อคือตอนนี้เราไม่มีดาบเลยทุกคนเราจะเล่นกับหมูโดยใช้ <laughs> มังกรน้อยของเรานะทุกคนหลังจากที่เราไปฝ่าฟันจนกว่าเราจะได้มันมาอุ้ยปล่อยเพลิงทีเดียวตายเลยว่ะทำไมไม่เผาให้เราด้วยอ่ะเพื่อน <laughs> ทำไมไม่เผาให้เราด้วยอ่ะ ทำไมไม่เผาเนื้อให้เราด้วยเราต้องการหมาตัวนี้ก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยตีแรงจังวะ ตีแรงจังวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่ามาตีละค่อยอย่ามาตีค่อยอย่ามาตีค่อยตีแรงๆไม่ต้องตีค่อยเอ้ยอะไรอะไรเอ้ยพ่นไฟไปเป็นไงล่ะเป็นไรอ่ะเจ็บไปดีเจ็บไปดีเจ็บไปดีมันบอกว่าคัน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 เหรอเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลยดีคันคันเอ้ยพ่นไฟหน่อยดีลูกนี่พ่นไฟฟิวคันคันเหรอคันคันเหรอเดี๋ยวจะได้เป็นหมาย่างแล้วเมื่อไหร่มึงจะได้ไหมเนี่ยโอ้ยโอ้โหเดินรอบเวียนเทียนโอ้ยมืดแล้วด้วยอุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วคือคืนแรกไม่รู้ว่าจะมีซอมบี้มาหรือเปล่าเนาะแต่ว่าขอ craft torch ไปก่อน ขอ craft torch ไปก่อน มีซอมบี้โอ้มีว่ะมีว่ะ มีก็ช่างมันแล้วกันเราขอปักหลักไว้ตรงนี้แล้วก็ฟาร์มตอนกลางคืนไปด้วย หมาแม่งตีโคตรแรงดูดิโหเลือดหายไปโคตรเยอะโอเคฟาร์มไปก่อนฟาร์มไปก่อนฟาร์มไปก่อนต้นเกมขอฟาร์มฟาร์มทุกอย่างฟาร์มทุกวินาทีที่สามารถฟาร์มได้ นี่พ่นพ่นพ่น พ่นสักหน่อยเนี่ยโอ้โหตายไปไงซอมบี้ก็แบบเป็นขี้อ่ะไม่อยู่ต่อหน้ามังกรน้อยของเราอ่ะ ตรงนี้ craft ของได้นี่หว่าขอ craft ดาบ craft ดาบฟึบฟึบเอ้ยอย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะ ขอ craft ดาบก่อนดาบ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 อุ้ยมาแล้วมันมาแล้วอุ้ยมาเร็วมาเร็วขอดาบก่อนได้ดาบแล้วฟิวฟิวฟิวตายเป็นไงล่ะโอเคผมขอเอาดาบเพชรเลยก็แล้วกันเนาะ สำหรับดาบนี่จะขอเป็นดาบเพชรเลยก็แล้วกันจะได้แบบฆ่าทีให้มันเดี้ยงไปเลยนี่คือบทนี้ไว้ทุกคนเราสามารถสร้างบ้านต้นไม้ได้ด้วยเพราะว่าบทนี้คือตัวระเบิดมันจะไม่ได้ออกมาทุกวันคือมันจะออกมาทุกๆ5วัน มาเดี๋ยวขอไปหาเดินหาน้ำมันก่อนก็แล้วกันนะทุกคนตั้งแต่เล่นบทนี้มาเรายังไม่เจอน้ำเลยนะฮะเดี๋ยวเราต้องเดินหาน้ำตอนนี้เรามีดาบเพชรแล้วนะทุกคนดาบเพชรนี่เราสามารถฆ่าหมู2ครั้งก็ตายหลังจากที่เราเจอหมูตรงไหนเราก็จะทำการฆ่ามันให้หมดนะฮะทุกคนเพราะว่าเริ่มเกมแรกๆเลยเราจะเป็นอุ้ยแมงมุมตัวนี้ไม่ได้เจอกันนานโอ้โหคิดถึงแมงมุมสีน้ำตาลน่ะโอ้โห แปลกตาเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลยนะเราไม่ค่อยได้เล่นโหมดนี้ไงอุ้ยน้ำนี่ไงเจอแล้วแต่มันค่อนข้างที่จะเล็กไปว่ะ <laughs> มันค่อนข้างที่จะเล็กไปอ่ะโอเคไม่เป็นไร เราเล็กก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะทำการคราฟน้ำมาก่อนก็แล้วกัน ฟึบเรียบร้อยแล้วก็คราฟเป็นถังน้ำ คราฟไม่ได้ว่ะต้องไปหาเฮ้ยแมงมุมสีดำก็มาว่ะอะไรตายตายเดี๋ยวผมต้องไปหาเหล็กเนาะหาเหล็กเพื่อที่เราจะมาทำการคราฟกระแป๋งนะเดี๋ยวเราจะทำการกรองน้ำกินด้วยเพราะว่าตอนนี้เราเจอแหล่งน้ำแล้วมันอาจจะดูไม่ใหญ่แต่ว่าเดี๋ยวจะไปหาที่มันใหญ่กว่านี้คือผมคิดว่ามันน่าจะมีที่ใหญ่กว่านี้อยู่หรือเปล่า <laughs> หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวขอหาเหล็กกันก่อน ก่อนที่มันจะมืดเดี๋ยวผมต้องหาเหล็กกันก่อนนี่ตอนนี้ก็หิวแล้วเนี่ยหิวโคตรเร็วเลยงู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 หมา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 แล้ว นี่หมา3ครั้งอุ้ย2ครั้งว่ะโอ้โหโอเคตอนนี้ก็ใกล้จะมืดกันแล้วเดี๋ยวเราต้องเร่งฝีมือของเราสักหน่อยแล้วก็กรองน้ำเข้าไปครับทุกคนแล้วเราก็จะทำการคราฟอันนี้อุ้ยไม้ไม่มีขอตัดไม้ก่อนฟึบฟึบฟึบโอเคตอนนี้หิวเป็นบ้าเลยหิวเป็นบ้าเลยก่อนที่มันจะมืดเดี๋ยวขอทำการเคลียร์อุ้ยงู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 จะไปไหนล่ะจะไปไหนล่ะคือผมต้องการฆ่างูนะทุกคนคือการฆ่างูเนี่ยมันฆ่าง่ายด้วยมันฆ่าง่ายด้วยแล้วเราก็จะได้หนังงูมาด้วยไงหลังจากที่เราได้หนังงูมาปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เราได้มีชุดเกราะได้เร็วขึ้นแล้วก็จะทำให้เรา ได้ทำการสร้างบ้านได้เร็วขึ้นเว้ยทุกคนแล้วทำไมเอาอันนี้มาเผาเล่าอุ้ยขอเนี้ยก่อนจะหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย โอเคกินไปแล้วก็ขอกรองน้ำมันก่อนนะทุกคนขอกรองน้ำมันก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ต่อไปผมก็จะทำการ คราฟอันนี้ไปค้อนปอน ทุบอันนี้ออกฟิวทุบออกปึ๊บเรียบร้อยแล้วก็รออันนี้กองเสร็จนี่เรากองเสร็จเลยทุกคนหลังจากที่มันกองเสร็จเราก็จะทุบออก ไปตอนกลางคืน ค่ำคืนที่2เราจะไม่อยู่ที่เดิมเพราะว่าเราจะไปเดินหาสำรวจน้ำนะทุกคนเราจะหาอุ้ยเพชร เพชรนี่เราจะเป็น เลยนะเพื่อนอุ้ยแมงมุมอย่ามายุ่งกับเราดิอย่ามายุ่งกับเราดิไม่อยากตายก็อย่ามายุ่งกับเรา โอเคเอาเพชรกันก่อนแล้วก็จะเดินหาแหล่งน้ำกันด้วยเนาะมีคนป่าตรงนี้ด้วยโอ้โหตีอย่างแรงตีอย่างแรงตีอย่างแรงตอนนี้ก็เพ่นดีครับโอ้โหอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกับเราเพื่อน พี่เบิ้มของเรามันอาจจะมีข้อเสียที่มันกินบ่อยแต่ว่าข้อดีของมันก็คือ วิ่งช้าเอ้ยวิ่งช้ามันเป็นข้อเสียนี่หว่า <laughs> คือข้อดีของมันคือตีแรงนะฮะทุกคนคือมันตีโคตรแรงเลยอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวตอนนี้ขอเดินหาแหล่งน้ำกันก่อนโอ้โหเราเจอเป็นคนป่าแล้วนะ มันจะอยู่ข้างล่างสุดเดี๋ยวเราค่อยมาทำการฆ่ามันก็แล้วกันโอเคแต่ตอนนี้โอ้ยนี่ไงแหล่งน้ำเจอแล้วเจอแล้วครับผมเจอแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะปักหลักปักฐานไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ตั้งหลักปักฐานตรงนี้ก็แล้วกันเนาะโอเคตอนนี้เราก็ทำการ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นอุ้ยงูมึงตายตอนไหนวะเนี่ย <laughs> งูแม่งยังไม่ทันได้ทำอะไรมันตายไปแล้วน่าจะเป็นอุ้ยกล้าหาญทารกมังกรหูกระดูกของเราฆ่าไปนะทุกคนชื่อแม่งโคตรยาวเลยไอ้ชิบหายโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่ามายุ่งกับเราดิเอ้ยเอ้ยวิตีไม่โดนวัดเลยปะล่ะวัดเลยปะล่ะวัดเลยปะล่ะตายไปดีโอเค ตอนนี้ก็ฟาร์มกันไปก่อนเนาะเอ้า ผมมีตัว craft แล้วนี่ว่า ไอชิบหายมึง craft มาทำไมเยอะแยะ มึง craft มาทำไมเยอะแยะวะเนี่ยเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับตัว craft แล้วก็ craft กองไฟมาหนึ่งกองครับผมนี่กองไฟวางไว้ตรงนี้แล้วก็ craft เอ้ยไม่ต้อง craft ดีเรามีอยู่แล้วโอ้โห ไม่น่า craft ตัว craft เลยอ่ะเสียดายไม้ต้องไปนั่งตัดไม้เพิ่มนะเนี่ยโอ้ยไม้จ๋าขอไม้หน่อย หลังจากที่เราได้ไม้ปุ๊บเดี๋ยวผมจะ craft กับดักนะทุกคนเดี๋ยวขอไปฟาร์มไม้เพิ่มมันก่อน มีอาหารก็กินไปครับทุกคนตอนนี้เราก็แบบอยู่ในช่วงชิวๆชิวๆกันไปก่อนนะฟาร์มกันอุ้ยมึงเอาขวาน <laughs> ไปทุบเลยไปทุบทองเฉยเลยโอ้โหมันจะไปแตกได้ไงเนี่ย <coughs> เสียงเป็นไรวะเนี่ย ฟาร์มกันให้ถี่ถ้วนเดี๋ยวผมจะเดินหาสำรวจ map นอก part กันด้วยเดี๋ยวผมจะดูว่า ที่ที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านที่อื่นมันจะมีหรือเปล่าหรือมันจะมีที่นี้ที่เดียวเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันแต่ว่าตอนนี้ผมต้องการ craft เต็นท์เว้ย เต็นท์มันต้องมาก่อนเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องหลงทางเผื่อเราไปไกลๆเราอาจจะหลงทางได้แล้วก็ craft กับดักมาเว้ยเผื่อการซอมบี้ตอนกลางคืนอะไรประมาณนั้น การซอมบี้ตอนกลางคืนด้วยคือผมจะไม่ได้สร้างให้มันโหดตอนนี้นะทุกคนเพราะว่าผมคิดว่าอนาคตเราอาจจะเปลี่ยน ฐานเราอาจจะเปลี่ยนที่สร้างบ้านใหม่ก็ได้เดี๋ยวผมต้องไปหาสำรวจ map ให้มันถี่ถ้วนกว่านี้ก่อนอะไรประมาณนั้นเนอะต่อไปผมก็จะทำการเอาอันนี้มาปลูกสักหน่อยก็แล้วกันนะอันนี้มาปลูกสักหน่อยแล้วก็ตักน้ำเลยปั๊บปั๊บ ตักน้ำคือเราจะไม่ถึงเราจะไม่มีขี้เราก็สามารถเอาน้ำมาปลูกต้นไม้ได้เหมือนกัน อะไรประมาณนั้น เรียบร้อยตอนนี้ก็ค่ำคืนที่3ผ่านไปโอเคขอทำการครับอันนี้แล้วก็เอาอิโต้ทองนี่ไม่ใช่อิโต้ทองดิอันนี้มันอิโต้เพชรแล้วเนี่ยโอ้โหอย่างโหดอย่างโหดเลยเอาดีเอาดีเอาดีแตกแตก แตกแตกไปดี แตกไปดีโอ้โหเอาโหอย่างเยอะมาอย่างเยอะคือ part นี้มันมีถ้ำหรือเปล่าวะเดี๋ยวขอดูกันมันมีถ้ำหรือเปล่า เอ้ยออกมาว่ะ อุ้ยมันไล่ตีเราด้วย เอาอะไรอะไรอุ้ยตีใครตีใครเอาวัดปลาวัดปลาเป็นผีก็ตายได้เหมือนกันนะครับ โอ้โหตอนนี้แม่งก็จะพังละเดี๋ยวขอซ่อมกันซ่อมอุ้ยข้างบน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  เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหได้หนังด้วยไอ้ฆ่าซอมบี้ได้หนังด้วยโอเคถือว่าดีหนังนี่เราสามารถอัปเกรดรองเท้าได้ด้วยเนาะคือผมจะ craft เป็นรองเท้าเพชรเลยจะได้เพิ่มความเร็วในการวิ่งของเราด้วยสำหรับชุดเกราะนี่ผมว่ายังไม่จำเป็นสำหรับตอนนี้ ชุดเกราะผมว่าตอนนี้ยังไม่จำเป็นสักเท่าไหร่ผมต้องการรองเท้าเพชรมากกว่าอะไรประมาณนั้น นี่ไงรองเท้าเพชร craft มาเลยไม่ต้องรีรอไม่ต้องรอรีโอ้โหอย่างเร็วเร็วกว่าเดิมคือข้อเสียสำหรับพี่หมีคือมันก็วิ่งช้าเหมือนกันนะทุกคนมันก็วิ่งช้าเหมือนกัน มันถึงมีรองเท้าวิ่งเร็วมันก็อาจจะดูไม่เร็วสักเท่าไหร่แต่ว่ามันก็เร็วอยู่ดีอะนะมันก็เร็วกว่าปกติอยู่เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะเนี่ยดูดิ ใส่รองเท้า โอ้โหอยากกันเดอะแฟตอยากกันเดอะแฟต อยากกันเดอะแฟตเลยโอ้โหซอมบี้บอกแม่ง กูมาทำไมวะเนี่ย <laughs> มาทำไมวะเนี่ยมาตายฝ่าเปล่าเลยโอ้โหโทษทีนะซอมบี้เราต้องการฆ่านายว่ะเราขอโทษจริงๆ คือผมต้องการต้นหญ้าว่ะเราต้องการใบหญ้าเพื่อที่เราจะได้ทำการไปหาใบหญ้ามาทำการคราฟเป็นห้องน้ำเว้ยเพราะตอนนี้ปวดฉี่ <laughs> ตอนนี้ปวดฉี่ใช่ไหมเลยโอเค ต้นหญ้าครับผม thank you ครับผมเอาอีกก็แล้วกัน ไม่รู้ว่ามันช้าเท่าไหร่อ่ะไม่ได้เล่นนานแล้วด้วยอ่ะ โอเค ให้มีหมาด้วยเฮ้ยมีหมาด้วยเดี๋ยวล่อหมามากันนี่กุ๊ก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 อันนั้นมันไก่หมาเข้ามาดิหาให้เจอหาให้เจอก็แล้วกันเจอหรือเปล่าเจอหรือเปล่าอยู่นี่ไง นี่ตายไปดีโอ้โหได้ขี้มันตั้ง5ก้อนโอ้โหได้ขี้มันตั้ง5ก้อนเลยว่ะโอเคหลังจากที่เราได้ขี้มาเดี๋ยวผมจะปลูกต้นไม้ก็แล้วกันนะทุกคนปลูกต้นไม้คือถามว่าทำไมต้องปลูกจริงๆอ่ะผมไม่ได้สร้างบ้านตรงนี้นะแล้วผมก็ไม่มีโปรเจกต์ที่จะสร้างบ้านต้นไม้ด้วยคือต้นไม้ที่มันปลูกผมจะปลูกไว้ตัดเองผมจะตัดเองเพราะว่าผมขี้เกียจไปตัดที่อื่นด้วยขี้เกียจไปหาเดินตัดอ่ะเดินตัดที่เดิมมันจะง่ายกว่านะมันจะง่ายกว่าปกติเดี๋ยวผมจะไปหาพื้นที่สร้างบ้านที่มันอาจจะมีดีกว่านี้ก็ได้ตอนนี้ผมก็เลยยังไม่ทำการคราฟป้อมปืนยังไม่ทำการคราฟอะไรให้มันมากมาย part แรกเราก็ทำการฟาร์มกันไปก่อนเรายังไม่รีบเรายังไม่รีบเราเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่รีบอะครับ อะไรประมาณนั้น อย่างเฟี้ยวเลยว่ะเรื่อยๆไม่รีบก็มาว่ะโอเคเอานี้มากินกินแล้วก็เอาอาหารมากินกินครับผมโอ้โหโอเคเดี๋ยวเรารู้ว่าบ้านของเรามันอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวขอเดินออกจากบ้านกันก่อนแล้วก็เจอกระรอกโง่ๆหนึ่งตัวแล้วก็ตายไปโอ้ยเดี๋ยวขอเดินสำรวจแมปก็แล้วกันนะแล้วก็ฟาร์มของไปด้วยในตัว ยังไม่ได้ทำอะไรเลยตายไปแล้วอุ้ยแมงมุมตัวนี้เราคิดถึงนายมากนายรู้หรือเปล่าตายไปตายไปโอ้โหตัวหายนะดีๆนี่เองนี่ว่ะเรานี่มันตัวหายนะดีๆนี่เองอุ้ยเจอแร่ว่ะเจอหินสีเหลืองว่ะทุกคนโหเดี๋ยวผมต้องการอีกหนึ่งก้อนว่ะผมต้องการอีกหนึ่งจุดว่ะถ้าเรามีหินสีเหลืองเพิ่มอีกหนึ่งอันเราก็จะสามารถคราฟอันนี้ได้เลยเว้ยคือมันจะเป็นป้อมฮิวหลังจากที่เรามีป้อมฮิวเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวอะไรแล้วอะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มเลือดให้เราได้ด้วยโคตรดีโหตรงนี้น่าสร้างบ้านหรือเปล่า <laughs> หรือเปล่าทำไมต้องมีคำว่าหรือเปล่าโหแหล่งน้ำอันนี้เขาไม่เรียกว่าแหล่งน้ำเขาเรียกว่าบ่อเฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยให้มันไปเล่น ให้ตัวนั้นมันเล่นไปเราจะไม่เล่นกับมัน โอเคเราก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆโอ้โหโคตรสบายหลังจากที่มีมังกรทารก มึงชื่ออะไรวะเนี่ยมึงชื่อโคตรยาวเลย <laughs> ลืมแล้วเนี่ยโอ้โหกล้าหาญทารกมังกรชูกระดูกโอ้โหจำได้เฉย <laughs> จำได้เฉยเลยโอ้โหเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น ไอ้ขาวก็แล้วกันง่ายดีเนาะไอ้ขาวลูกพ่อมันบอกว่าแม่งชื่อแม่ง เสลอจริงว่ะ <laughs> ถ้าทีแต่ว่าเอาชื่อนี้ก็แล้วกันถึงจะไม่ชอบแต่เราก็จะเรียกนายนะเพื่อนไอ้ขาวไอ้ขาวลูกพ่อเนี่ยแหละไอ้ขาวลูกพ่อเอ้ยตรงนั้นเป็นแหล่งน้ำโอ้โหบ่อน้ำอีกแล้วโอ้โหอันนี้เขาไม่เรียกว่าบ่อมันเรียกว่าหลุม มันเรียกว่าหลุมนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวขอเดินหาก่อน มันโอ้โหแหล่งน้ำแต่ละที่มึงอนาถจังวะ มันเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นหลุมเป็นบ่อมีแค่นี้ไงวะเนี่ยโอ้โหต้องตัดว่ะนี่โอ้โหได้2ถัง2ถังก็หมดแล้วอ่ะดูดิโอ้โหเดี๋ยวขอหาเดินหาเพิ่มมันก่อนโปรเจกต์500วันนี่ผมคิดว่าเราน่าจะไปถึงนะผมคิดว่าเราน่าจะไปถึงแต่ว่ามันจะไม่ถึงตรงที่เราจะตายเพราะ ซอมบี้100ขวดอ่ะ คือซอมบี้100ขวดผมกลัวเกมผมกลัวเครื่องผมไปว่ะ แต่เราจะมาลองดูกันว่าเนาะมันจะเป็นยังไงเนาะแต่ว่ามันก็เรื่องของอนาคตนะมันเรื่องของอนาคตเว้ยทุกคนเพราะว่ากว่าที่เราจะไปถึง500วันกว่าที่เราจะหาสารสกัดจากกระดูกได้500เอ้ยไม่ใช่500ขวดดิมึงบ้าไป500ขวด100ขวดนี่มันก็ยากตายห่าแล้ว <laughs> คือมันไม่ยากตรงที่ก้างปลานะคือมันยากตรงที่กระดูกเว้ย1ขวดมันใช้กระดูก30อันก้างปลามันใช้แค่ก้างปลา10อันนะกระดูกมึงใช้โคตรเยอะเลยเราต้องฟาร์มกระดูกตั้งแต่เนิ่นๆแต่ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งฟาร์มดีกว่าเดี๋ยวขอฟาร์มนอก part ดีกว่าเนาะฟาร์มตรงนี้มันอาจจะดูแบบน่าเบื่อเกินไปอุ้ยงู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  งูงูโอ้ยงูงูทีเดียวทีเดียวเท่านั้นทีเดียวเท่านั้นรู้กันอ่ะงูอุ้ยเยอะจังวะเยอะจังวะดีเหมือนกันเนาะเราจะได้หาหนังมาเยอะๆโอ้ยนี่ไง โอ้ที่นี้ว่าไงดีหรือเปล่า ตรงนี้เหรอกลาง map หรือเปล่าวะเนี่ยกลาง map เหรอทุกคนว่ากลาง map มันดีหรือเปล่า เอาไงดีวะตรงนี้เหรอ ถ้าเอาตรงนี้นะทุกคน อุ้ยตีแรงผมว่าเอาที่เดิมดีกว่าเอาที่เดิมดีกว่าแต่ว่าตรงนี้ขอปักไฟไว้ก่อนโอเคแล้วก็คาไฟมาเพิ่มอุ้ยมีตัวอะไรไปตีบ้านเราวะหรือว่ามันอยู่ใกล้กันวะทุกคน มัน มีเสียงไปตีบ้านเราวะเฮ้ยหรือว่ามันอยู่ใกล้กันอ่ะเดี๋ยวขอเดินสวนลงมาสวนกระแสน้ำคือผมคิดว่ามันน่าจะมีอยู่แค่2ที่แหละสำหรับบ่อน้ำที่มันใหญ่ มันน่าจะมีแค่นี้แหละทุกคนอุ้ยกวางอุ้ยกวางไม่ได้เจอกันนานเลยนะเพื่อนไม่ได้เจอกันนานกวางมีเขามันจะไล่ฆ่าเรานะทุกคนเอ้ยไล่ฆ่าเราก็ไม่กลัวอุ้ยตายง่ายจังอะไอ้มีหมายักษ์ด้วยแถวเนี้ยหมายักษ์ไปไหนวะ หมาอุ้ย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 อันนี้กลัวอันนี้กลัวแม่งเอ้ยมึงวิ่งใส่เลย มึงหมาหรืออะไรวะเนี่ยอุ้ยตีไม่ทันอุ้ยอุ้ยหลบบัดจังหวะบัดเอ้จังหวะบัดเป็นไงล่ะครับเฮ้ยมีไก่ด้วยว่ะเฮ้ยหมดนี้มีไก่ว่ะทุกคน โอ้ยไก่โอ้โหดอกไข่ดอกไข่เฮ้ยมีไก่ด้วยว่ะโอเคตะกิ้วครับผม ตะกิ้วสำหรับไก่เนาะคือผมจำไม่ได้ว่าโหมดนี้มันมีบอสเป็นตัวอะไรนะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นบอสงูหรือเปล่าบอสงูหรือเปล่าเฮ้ยหมาน้อยหมาน้อยบอสงูหรือเปล่าอะไรอะไรวัดอุ้ยอุ้ยไปตีต้นไม้มึงตีต้นไม้ทำเพื่ออะไรวะเนี่ยเอ้ยตายโอเค ก็เรียบร้อยนะทุกคนโอเคนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอไว้เพียงเท่านี้ไปก่อนก็แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบผมในเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยก็แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าตอนนี้มันก็เล่นมาจนถึง23 นาทีแล้วนะทุกคนเล่นมา5วันแล้วขอหยุดไปแค่5วันไปก่อนนะเดี๋ยวที่เหลือผมจะไปฟาร์มนอก part ก็แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายผมถ้าชอบผมเล่นเกมนี้อย่าลืมกดไลค์ไว้ให้ผมด้วยก็แล้วกันผมจะได้รู้ว่าเกมนี้กับเกม Survivalcraft อ่ะเกมไหนมันจะกระแสดังกว่ากัน แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะทุกคนผมอ่านทุกคอมเมนต์แต่ว่าบางคอมเมนต์ผมอาจจะไม่ได้ตอบหรือจะไม่ได้ตอบนะก็ต้องขออภัยกันด้วยแต่ว่าอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน 1,000,000% โอเคพูดมากแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละบ๊ายบายครับ